สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว ไม่สิ เอาเป็นว่าเราอยากจะมาแชร์ความรู้สึกหลังเล่นเกม Wuchang Fallen Feathers ไป สี่สิบหก ชั่วโมง มา insert
ปะตะปะอืมตาชิงปัมปะดะปะบา หน้า บับปะตะปะตะอะอะจะปะจิปะปะตะปะอืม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 
โดยเราจะแยกหัวข้อหลักๆเป็น สาม หัวข้อ เพื่อความกระชับและไม่ออกทะเลไปไกล เราจะแยกเป็นดังนี้ หนึ่ง เนื้อเรื่อง สอง กราฟิก และ สาม คือสิ่งที่อยากพูดมากที่สุด ภาพรวม gameplay เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลาโว้ย
คลาสสิก มาเริ่มกันที่หัวข้อแรก เนื้อเรื่อง ขอบอกตามตรง กูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
อ้าวพี่เล่นมาตั้งสี่สิบหกชั่วโมงไม่รู้อะไรบ้างเลยเหรอ
ใช่ กูไม่รู้ และเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัสหยุดก่อนทุกคนแต่อย่างน้อยกูก็ทำการบ้านมาแล้ววะ มาจะแพร่ให้ฟัง Wuchang Fallen Feathers มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับนักรบโจรสลัดหญิงที่สูญเสียความทรงจำในช่วงปลายราชวงศ์หมิงที่กำลังล่มสลาย เผชิญกับโรคร้ายปริศนาที่เรียกว่า Feathering เปลี่ยนคนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด และเผชิญกับภัยคุกคามอื่นๆ ผู้เล่นจะต้องสำรวจโลกที่สวยงามแต่ก็โหดร้าย ค้นหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด และต่อสู้กับผลกระทบของโรคในร่างกายของตนก็ตามนั้น
อ่านวิกิมาปะเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลก็สรุปได้สั้นๆว่าผมไม่มีข้อมูลที่มากพอจะมาวิจารณ์อะไร และที่สำคัญเลยนะ กูเพิ่งรู้ว่าแม่งมีซับไทย เอาล่ะ เรามาต่อที่ performance ของเกมกันดีกว่า แต่ก็ต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับ beauty standard ของคนจีนสักเท่าไหร่ ซึ่งตัวเกมค่อนข้างอยากจะโชว์อืม ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ติดนะ แต่สิ่งที่ติดจริงๆ คงเป็น mood and tone ของภาพซะมากกว่า ถ้าเราพูดถึงเกม Souls ทุกๆคนคงมีภาพในหัว ต้องเป็นเกมโทนมืดมนในยุคกลาง ที่มีแต่มอนที่ดูน่าเกลียดและน่ากลัว และตัวละครที่พูดไม่ได้ แต่เกมนี้ค่อนข้างตรงกันข้ามในระดับหนึ่ง ซึ่งจะมี mood and tone ที่ออกไปแนวสีที่ฉูดฉาดในระดับหนึ่ง แต่ก็โอเคเข้าใจได้แหละ ความแตกต่างเป็นการริเริ่มสิ่งใหม่ๆเสมอแต่สิ่งที่กูไม่เข้าใจเลยคือการที่ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ มึงรันได้แค่ระดับต่ำพร้อมกับภาพที่กระตุกเป็นบางช่วงเนี่ยนะ และนี่คือสิ่งที่เกมต้องการ ตอบกูมาทีว่าเกิดที่อะไรขึ้น ผมก็ไม่อยากจะมาเปรียบเทียบกับเกมสัญชาติเดียวกันที่ออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งผมสามารถที่จะรันได้ในระดับกลางไปถึงสูง แต่ก็เอาเถอะผมก็เล่นแม่งมาจนจบอะเรื่องต่อไปคือภาพรวมเกม นี่คือเนื้อหาหลักใจความสำคัญของคลิปนี้ แต่ก่อนที่เราจะมาบ่นขอชมก่อนละกัน กุหลาบสวยฉันใดย่อมมีหนามที่แหลมคมฉันนั้น
ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลย
มาเริ่มจากสิ่งที่ชอบก่อนละกัน คงเป็นสิ่งที่เกม Souls ช่วงหลังๆเริ่มนำมาใช้กันมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้นะว่าทาง FromSoftware จะนำมาใช้กับเกมใหม่ๆของเขาหรือเปล่า มันคือระบบการอัพ skill ที่สามารถ re skill ได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่ๆ และผู้เล่นสายทดลอง build ต่างๆของเกมนั้นๆ เป็นการเสริมจินตนาการและรอยหยักสมองให้ไม่เรียบจนเกินไป
ช่วงสาระน่ารู้
เผื่อใครไม่เข้าใจ ปกติแล้วเกม Souls ส่วนมากจะสามารถเล่นได้หนึ่ง build ต่อหนึ่งเกม ดังนั้นหากต้องการเล่น build ใหม่ๆ จำเป็นต้องเล่นซ้ำอีกรอบหรือเรียกกันว่า เอ็น จี Plus ดังนั้นแล้วการมีระบบนี้เพิ่มเข้ามาทำให้ผู้เล่นมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง เห็นไหมโคตรเป็นมิตรเลย
เชี่ย ของจริง
ตบมือสิครับรออะไร อ่า ลืมบอกไปเลย เกมนี้จะมีอาวุธให้เลือกอยู่ ห้า ประเภท บวกกับเวทหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องอัพ INT เลย แต่ข้อเสียหลักๆที่ผมมองเลยนะ คือใน tree skill จะรวมไว้ทั้งการตีบวกอาวุธ และอัพสถานะตัวละคร มันเลยไปไม่สุดสักทาง เหมือนทางผู้พัฒนาล็อกไว้แล้วว่าจะเล่นอาวุธอะไรสถานะจะเป็นยังไง ส่วนใครอยากจะมีสถานะตัวละครที่แตกต่างจากที่เราอัพก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆแล้วกันนะครับ โอเค เรื่องต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกมึนงงและรู้สึกว่าอยากบ่นมากที่สุด คือ level design ของแผนที่ที่ทั้งงงและน่าเวียนหัวชิบหาย ขอยกตัวอย่างเป็นอย่างนี้แล้วกัน ตั้งใจฟังดีๆนะครับ สมมุติตัวละครเราอยู่จุด A บอสอยู่จุด D เราก็ต้องผ่านจุด B และจุด C อาจจะมีshortcut ระหว่าง A กับ D ก็ได้ เพื่อให้การไปเจอบอสมีระยะทางที่สั้นลง แต่เกมนี้เราอยู่จุด A บอสอยู่จุด D จุดถัดไปอาจจะเป็น C แล้ววกกลับมา A แล้วไป B แล้วกลับมา C อีกรอบนึง แล้วค่อยไปเจอ D เห็นไหมแค่ผมพูดผมยังงงเลย คือถ้าคุณดูไลฟ์ผมตั้งแต่ต้นจนจบ คุณจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก เจอทางแยกอีกแล้ว คือทางแยกมันจะเยอะไปไหน บวกกับไกด์นำทางหรือจุดที่เราจะสังเกตได้ในระหว่างการเดินทาง โคตรจะเนียนไปกับแผนที่เลยอะและผมไม่สามารถที่จะจำได้ในครั้งแรกแน่นอนอะ
เขามีต้นแบบมาจากดาร์กโซลหนึ่งหรือเปล่า
และเรื่องต่อมาที่ผมอยากจะบ่นเป็นเรื่องถัดไป คือ layout ของปุ่มกับเรื่อง combat คือด้วยความที่เกมนี้ค่อนข้างชูการเล่นที่ไหลลื่นและ skill ที่เยอะ ปุ่มก็เลยเยอะตามมาด้วย ผมไม่รู้ว่าคนที่เล่นผ่านคอนโซลเป็นยังไงบ้าง แต่ผ่าน พี ซี ค่อนข้างกดยากมาก เหมือนสร้างมาให้คนที่มีมือข้างละสิบนิ้วอ่ะ ผมให้ดู layout คร่าวๆตามนี้ แล้วคิดดูแล้วต้องเจอบอสอีกอ่ะนรกจัดๆแต่ถ้าถามเรื่องการต่อสู้กับบอสนะ ก็สนุกใช้ได้ แต่ก็มีบอสหลายตัวที่ยากจนรู้สึกไม่แฟร์บอสเกมนี้จะค่อนข้างเน้น skill เอ โอ อี จนไม่มี airtime ในการทำสิ่งต่างๆ โฟกัสแต่เพียงการหลบซะส่วนใหญ่ กด spacebar จนแม่งจะพังไปข้างอ่ะ โดยบอสแต่ละตัวเวลาสู้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปทั้งนั้น แต่ถ้าใครดูไลฟ์ของผม ผมมักจะใช้การสู้โดยวิธีเดียว คือการหลบไปทางด้านหลัง แล้วก็กดตีหนัก ซึ่งเป็น trick ที่ดีมาก เพราะว่าบอสจะติด stagger ได้ง่าย คือเกมนี้ถ้ามอนที่มีระดับตัวหรือขนาดตัวที่ใกล้เคียงกับตัวละครเรา แน่นอนครับ คุณเข้าด้านหลัง แล้วคุณกดตีหนักติด stagger ทุกตัวครับ แต่คุณจะทำได้หรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมบอกได้เลยว่า มันทำให้ผมอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ปุ่ม skill อื่นๆเลย ที่ต้องฉีกนิ้วไปที่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ แต่มันก็มีบอสบางตัวที่ค่อนข้างแพ้เวท ก็อาจจะต้องใช้กันบ้าง โอเค ผมสรุปเลยแล้วกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง และประสบการณ์การเล่นจริงของผม ก็มีหลายเรื่องที่อยากจะบ่นและก็อยากจะชมไปในเวลาเดียวกัน แต่ให้พูดทั้งหมดคลิปคงจะยาวมากๆอ่ะ โดยผมจะสรุปเป็นคะแนนดังนี้ หนึ่ง เนื้อเรื่องคืออย่างที่ผมบอก ผมไม่มีความรู้อะไรเลย ผมขอตัดเรื่องนี้เป็นอันดับแรก ผมขอไม่ให้คะแนน สอง performance ของเกม ผมให้ หกจุดห้า คะแนน เอาล่ะ quality มันอาจจะแย่ แต่ภาพรวมก็ยังดูสวยอยู่ ผมอยากจะรู้จริงๆ ถ้าผมปรับได้สูงสุดอะภาพมันจะสวยแค่ไหน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะรู้มากๆเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าคอมผมมันจะไหวหรือเปล่า สาม ภาพรวม gameplay ผมให้ เจ็ด คะแนน ผมว่ามันก็มีหลายอย่างที่ผมรู้สึกขัดใจนะ มันก็ยังเป็นเกมที่รู้สึกว่าดูดี และเป็นเกมที่ผมยังรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสก็อาจจะกลับมาเล่นอยู่ มันไม่ได้แย่เลยขนาดนั้น แต่ขอย้ำนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว อยากรู้เอง อยากเข้าใจเอง อยากสัมผัสเอง เล่นเลยครับ Wuchang Fallen Feathers ลองเลยครับ